ผมเห็นรายละเอียดบนใบหน้าเธอไม่ค่อยชัด เพราะความหวั่นไหวทำให้ไม่กล้าที่จะมองสายตาคู่นั้น จึงปล่อยให้ความเงียบมาคั่นกลางระหว่างการเดินทางไปบนถนนสายเปี่ยว ทั้งผมและเธอจึงมองตรงไปข้างหน้า ทั้งๆที่เราน่าจะสนทนากันบ้าง ตามประสาคนที่ไม่ได้เจอกันนาน ในความมืด รถยังแล่นต่อไปเรื่อยๆ สวนทางกับความคิดคำหนึ่งของผมในอดีต ที่อยากจะได้ยินเสียงเธออีกสักครั้ง ยามนี้ ยามที่เข็มนาฬิกาหมุนเธอมาพบผมอีกครา แต่ผมกลับปล่อยช่วงเวลานี้ไปอย่างไร้ค่า เมื่อวันพรุ่งนี้เดินทางมาถึง ผมคงนึกเสียดาย และตัดพ้อตัวเองที่ไม่ตัดสินใจเปล่งเสียงที่คิดในใจมาตลอดเวลาที่เธอจากไป โอ้ ทำไมหนอ ทำไมผมไม่บอกเธอว่ารู้สึกอย่างไร แต่ผมกลับบอกกับตัวเองว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดี แม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่รู้จะทำอะไร บางครั้งก็อยากให้มันผ่านไปเร็วๆ บางมุมก็อยากให้เวลามันเนิ่นนานออกไป ผมเห็นรายละเอียดบนใบหน้าเธอไม่ค่อยชัด เพราะแสงไฟจากถนนจืดจางเหลือเกิน เธอโบกมือลาพร้อมรอยยิ้มเช่นเคย เมื่อรถเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ออกห่างเธอไปเรื่อยๆ ผมจึงเรียนรู้ว่า วันเวลาไม่ได้ทำให้ความรู้สึกดีๆที่เรามีให้กับคนคนหนึ่งเปลี่ยนไป แต่วันเวลากลับเยียวยาให้เราชาชินกับความห่างไกล และแปรเปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นความคิดถึงเสมอ หวังว่าวันหนึ่งเธอจะเข้าใจ เสมือนบันทึกถึงเธอ เวลาสามนาฬิกา หลังพายุฤดูร้อนสงบลง